ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาอยู่กันกับเกม นี่เลยครับ โลกผีนะ Horror Legend นะ ก็เปิดมา รอมาตั้งนานนะ เปิดมาสองวันมั้ง เซิร์ฟเวอร์โหปาไปร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นเกมสไตล์ไหนนะ closed beta มาแล้วนะ open ตอน closed beta ไม่ได้ไปเล่นนะ นี่ open มาแล้วนะ เพิ่งจะมีอะไรบ้าง นักพรต นักปราบผี นักเวท นักค่ายกล ขับเคลื่อนระยะไกล สูงคอมโบ น่า น่าจะคล้ายๆกับพินนะ มีชุดแฟชั่นหน่อย นักเวท ปืนนี่หว่า น่าจะเนี่ยมี มีให้เลือกชายและหญิงด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำเกม Age Defender นะ มันไม่มีอะไรนะ มีตัวใหม่ล่าสุดก็มอร์แกน ตอนนี้ไปติดเกม Mill Essential นะ มันเป็นเกมที่สามารถหาเงินได้นะ มันเอาเงินเหรียญมิลไปแลกเป็นเงินจริงได้นะ ก็ไปเล่นอยู่นะ ก็มาดูเกมนี้กันว่ามันจะเล่นภาพเป็นยังไงบ้าง โอ้ออกแนวแบบแนวนอนมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่เล่นง่ายหน่อย มันเป็นการเล่นแบบออโต้เลยนะเนี่ย ไม่ได้กดอะไรเลย
ใบหน้าศพสีม่วง พิษขึ้น
เดี๋ยวปรับ มันจะมีตั้ง ตั้งค่า ไม่รู้เป็นแนว ดันเจียนหรือยังไง ไม่ไม่ได้เคยเลย ยังไม่ได้ไปดูเขาเล่น
ท่านนัก
รีวิวอะไรเท่าไหร่
เดิมทีข้ามาเสข้าชื่อ
ช่วยๆได้ไหม เดิน quest auto เรื่อยๆ แป๊บเดียวไปสิบสองแล้ว
ก็คือรูปปั้นด้านหน้านั่น
อันนี้คือ วี ไอ พี การเติมเงินใช่ไหม น้องผีน้องผี
เป็นทิศทางนี้ ข้าได้ยินเสียงแปลก
เกมมันก็
ขอบคุณ
เดิน quest เองไปเรื่อย
ข้ายินดีรับท่านเป็นนาย
มัน
ข้าจะออกรบพร้อมกัน
ยังไม่รู้เลยว่า
เพิ่มเปอร์เซ็นต์สังหารของท่าน
นี่คือการเติมเงิน ยังไม่รู้เลยว่ามัน ผ่านด่าน ตามแมปอะไรยังไง ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลยนะผมอะ
คงเพราะ
ๆอย่างนี้บุกไม่ได้ จุดโคมวิญญาณสองทางก่อนเถอะ
มีม้า มีเทพ ประดับหลัง นี่อะไรเนี่ย เหมือน เทวดา เจ้าที่ ถือปืนซะด้วย
มี
กด ภาพก็พอได้อยู่ นี่ไงมาให้เราเล่นแล้วนี่ damage ยังไม่ทันเล่นเท่าไหร่เลย จบ
ดูท่าแค่เพียงวันนั้นสั่ง
มีสัตว์ขี่ด้วยนะ
ข้าไม่อาจคงสถานะอยู่ในโลกนี้ได้นาน เลยต้องอาศัยอยู่ในร่างของเจ้า
น้องผีนะผีจีนนะ
แต่ว่า
มันเป็นแนวแบบ เดิน ไปเรื่อยๆ หรือยังไง ต้องเล่นสักพักน่าจะเข้าใจ เวลยี่สิบสี่แล้วไวมากนะเวลเป็นเกมที่เวลไวมากเลย แรกๆน่าจะไวอย่างนี้แหละ
ขอท่านเทพหลุดพ้นหกมรรคอยู่ผ่านทางปราบราชาศพ
มันมีออเนี่ยปรับให้เราเล่น auto ใช่ไหมนี่ปรับ auto ผีอะไรเนี่ย
ถึงศพราชาผีถูกกำจัดแล้ว แต่กลัวว่าเรื่องยังไม่จบ
ตั้งแต่เล่นมาสักพักยังไม่เห็นหน้าต
บูชาเงินของ คู่ในัตอนนั้นต้องเกี่ยวกับลัทธิจิตดาวแน่นอน
วละครใส่ของเลย นี่นะ เดิน quest อย่างไวนะ
คนตระกูล
อ๋อนี่ตัวกระเป๋า นี่นะ นี่ครับ มันก็ต้องมีตีบวกตีอะไรด้วยใช่ไหมเดี๋ยวยังคงยังไม่ถึง
เมืองยงจริงมีพื้นที่
เดิน quest กันไปเยอะๆเอาก่อนนะช่วงนี้ อะไรลาเหรอลาหรือม้า อืม กดยิงหนึ่งที เป็นงี้ ยิงสองที กดยิงค้างเลยนะ อืมเป็นคอมโบเลยนะถ้ากดยิงรัวๆนะ เป็น quest ต่อนะ
ได้ไรมาก
กรูเข้ามา เด็กแร่เข้ามา
พิกัดหมู นี่
เจ้าจัดการ เริ่มคิดเฮ้ยอากาศอย่างนี้ ตั๋วผู้พิทักษ์ อี เอ็กซ์ พี ไปอู่ฉาง จะได้รับโบนัส อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์
ผมว่า
งาน ตอนแต่ก็ถูกลูกชาย
เขาเรียกว่า option เยอะมากเลยนะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ
ก็จะได้เห็น
ค่อนข้างยังงงอยู่นะ option เยอะ
หลายวันก่อนตระกูลมักอะไรนะ
เยอะจนรกจอนะ ร้าน
ท่านนักพรตช้าก่อน ตระกูลเมิ่งให้ความสำคัญกับการแต่งงานนี้มาก ต้องมีเทียบเชิญถึงเข้างานเลี้ยง
เด็กเวน
เกะกะเหลือเกินนะ skill นี่ skill อย่างเท่นะ
พบกันอีกแล้ว เมื่อกี้เห็นเจ้ากับคนก่อนของเมิ่งตีกัน
หันหลังขี่ซะด้วย
เป็นเพราะซึปะ 嘿，那些打手我见过。自从孟家跟沈梅之接触后，
รับฟรี เล่นแล้วงงๆผมว่าเกมนี้ไม่น่าจะเหมาะกับผมนักเท่าไหร่นะ option มันเยอะเกินนะอะไรก็ไม่รู้นะ เล่นมาเวลสามห้าแล้วยังไม่รู้ เรื่องสักเท่าไหร่หรือว่ามันเป็นเกม แนวไหนสไตล์ไหนนะ
แต่พูดแล้วก็
ปกติ เล่นสักพักก็น่าจะ เข้าใจได้ง่ายแล้วสำหรับผมนะ
อะไรเป็นอย่างนี้ ผลิตของ
ภาพมัน ทำให้นึกถึงเกมไอ้นี่เลยอะ
เปิดระบบประดับหลัง รวบรวมเครื่องประดับหลังเพิ่มพลังต่อสู้
เกมแลนด์
ได้ยังไงเล่า
ทางเดิน อ่า เมือง ใครเคยเล่นไหม ท่านผู้ชมเคยเล่นกันไหม เกมแลนด์
ตระกูลมึงทำเรื่องชั่วเยอะ นี่ทำให้เวรกรรมตามสนอง คน
ท่านมาเข้าร่วมงานแต่งของ
งานแต่ง
งานแต่งงาน
เนี่ย ผี บอส นี่อันนี้ก็แปลงร่างใช่ไหม อันนี้มันเล่นออโต้ให้นะ ไม่ได้ เราไม่ได้กด เพราะว่าจะปรับตรงนี้ได้ใช่ไหม เนี่ย ออกจบแล้ว เป็นเกมที่ไม่ค่อยกินเวลาชีวิตเท่าไหร่ ไม่ต้องมานั่งเล่นเองเท่าไหร่นะ กดปรับออโต้ได้
เส้นทางยาวไกล
วิชา อันนี้อัพ skill ใช่ไหม
คัส
เชิญเทพ
เปิดเสียงกระหึ่มไฟลุกโชน
อืม เทพเหมือนเทพญี่ปุ่นนะ อืม เมื่อกี้กำลังจะอ่านชื่อเลยนะ ไม่มีชื่อบอกอยู่นะ นี่นะ คล้ายๆ ท้าวเวสเลยนะ
เทือกเขาตัดวิญญาณเงียบสงัดมาก ต้อง
นี่ อัพ
พวกเรามีวาสนาไม่ได้เมา
วิชา เนี่ยมัน option มันบังหน้าจอหมดเลยนะ เวลาเล่นแล้วมันทำให้ไม่เห็นกราฟิก ไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรสักเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนเกมอื่นๆที่เคยเล่นอะ
ได้ยินว่า ขุดพบหินแร่อะไรบางต้องรู้ว่าการเป็น
มันเลยรู้สึกแปลกๆนะ ไม่ชินนะกับ เกมแนวสไตล์แบบนี้นะ เวลาถ้าเราไปเล่นแบบตะลุยด่านอะไรอย่างเงี้ย เกมที่มันแบบมีตะลุยด่าน มันจะไม่ค่อยเห็น option ต่างๆพวกนี้มาขวางสักเท่าไหร่ เนี่ย dungeon นะ มาแล้วนะ กว่าจะมาเจอนะ กว่าจะได้เข้า dungeon นะ ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน เลเวลห้าสิบแปดแล้ว เล่น auto อย่างเดียวเลย อืม skill อย่างเดียว สู้ต่อเนื่อง เป็นตะลุยด่าน dungeon ใช่ไหม มันมีอะไรกรอบ กรอบตัวละครแน่เลย นี่ นี่กรอบตัวละครตรงนี้นะ จริงๆด้วยนะ อืม damage แรงมาก damage เยอะมากนะ ดูดู damage แล้วเป็นหมื่นเลยนะ อือหือ พลังต่อสู้ ยี่สิบสามจุดสองหมื่น เติมรายวันนะ อืม การเติมรายวัน เติมรายวันก็จะ ไม่มีนะ เติมสะสม เติมรายวัน เติมไป สะสมไปเรื่อยๆ ไม่รู้แพ็คเริ่มต้น แพ็ครายเดือนมัน เริ่มต้นเท่าไหร่ยังไงนะ ยังหาไม่เจอนะ มาถึงก็กด เดิน quest อย่างเดียวแล้วไม่ ไม่ ไม่หยุดให้เราไอ้นี่เลยนะ อืม ร้านค้า นี่ไม่ใช่สิ เรา เราต้อง มันจะมีนี่นะ ในนะเพชร เราต้องเข้าที่ตัวละครใช่ไหม ไม่ใช่สิ กระเป๋า อ๋อ นี่ต้องเข้ากระเป๋า นี่ นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินนะ นี่นะ การเติมเงิน หกสิบแท่ง ยี่สิบเก้าบาทนะ เป็นขั้นต่ำ สูงสุดก็สามพัน นี่น่าเติมสะสมแล้วก็จะได้ของตามนี้ นี่เติมเงินรายวันใช่ไหมที่แบบเติมทุกวันสะสมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม เติมเงินต่อเนื่องนี่ไง โห สัตว์ขี่น่ารักมากเลย ปลาวาฬ วานรก หมุนได้ หมุนอ่ะ เมื่อกี้ยังหมุนได้ อันนี้เท่เท่เท่ อันนี้เป็นเทพ จู้หลง นี่อะไรนะ ตกลงเป็นผีไทยหรือผีจีน หรือว่ารวมๆกัน นี่ เห็นมีแต่ชื่อออกจีนๆนะ อืม
ใน
ก็ไปไหนต่อก็ไม่รู้ ก็เกมนี้ก็คร่าวๆมันก็มาเล่นลองเล่นดูรีวิวดูแค่นี้แล้วกันนะ ไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้สักเท่าไหร่นะ อืม เนี่ย เนี่ยลุงเดินไปนู่นนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็เดี๋ยว อัปเดต เอ Defender ก็ตัวละครใหม่ มอร์แกนยังไม่ได้ทำเลย เอฟเฟกต์อะไรยังไง ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมรับฟังนะเกมโลกผี